สวัสดีครับ Keng and teenoi Channel วันนี้จะมาแกะกล่องหูฟังบลูทูธ Xiaomi Mi Air 2 SE จะเอามาเทียบเสียงกับ Redmi AirDots นะครับ ดูนะครับว่าอันไหนเสียงจะดีกว่ากันนะครับ สั่งจาก Shopee นะครับ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็สั่งจากต่างประเทศก็ใช้เวลานานหน่อยนะครับ ประมาณ สอง อาทิตย์ ได้ Shopee Coin คืนมา ห้า เหรียญนะครับ เอาไว้ช้อปปิ้งต่อไปนะครับ มาดูแกะกล่องกันเลยครับผม ติดตั้งง่ายมากเลยนะครับ แค่เปิดฝาเคส ที่ใส่ตัวหูฟังนะครับ สัญญาณบลูทูธก็จะขึ้นมาที่โทรศัพท์ ก็กดจับคู่ได้เลยนะครับ จากการทดสอบเสียงเทียบกันทั้งสองอันนะครับ ของ Xiaomi Air สอง SE จะให้เสียงที่ นุ่มทุ้มนะครับ ก็ฟังสบายๆนะครับ ส่วนของ Redmi airdots นะครับ ก็จะให้เสียงที่ คมชัด เบส แน่นๆนะครับสำหรับคนที่ชอบฟัง เพลง ที่มีเสียง เบสหนักๆ ก็จะ ชอบน่าจะชอบไปทาง Redmi airdots นะครับ ส่วนคนที่ฟังสบายๆนะครับ เสียงนุ่มๆ ทุ้มๆ ก็ น่าจะชอบของ Xiaomi Air สอง SE นะครับ ก็จะมีข้อเสียของหูฟังแบบ ระบบสัมผัสนะครับ ที่ไม่มีปุ่มกด ก็ อาจจะเผลอเอามือไปแตะโดนนะครับ ฟังเพลงอยู่ก็อาจจะดับไปนะครับ ก็ หรือว่าคุยโทรศัพท์อยู่นะครับ เผลอเอามือไปแตะ ก็จะวางไปนะครับ โทรศัพท์ก็จะวางไปนะครับ มีอยู่นิดนึงนะครับ มาเช็คราคากันนะครับใน Shopee นะครับ ตอนนี้ขายกันอยู่กี่บาทนะครับ บางร้านก็ขาย เจ็ดร้อย กว่าบาท ห้าร้อยเก้าสิบเก้า สามร้อยเก้าสิบ ก็อย่าลืมเข้ากดเข้าไปดูนะครับ ดู การคอมเมนต์นะครับ ว่า ซื้อมาแล้วใช้ได้หรือเปล่านะครับ เสียงดีไหมนะครับ ก็ ไม่น่าจะมีของปลอมนะครับ น่าจะเป็น ของจริง แต่ก็ไม่แน่นะครับ ก็ เลือกดูร้านค้าที่เชื่อถือได้นะครับ มีคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับ ดูราคาของ Mi AirDots นะครับ ราคาน่าจะ ใกล้เคียงกันนะครับ น่าจะถูกกว่าครับ เพราะออกมาก่อนนะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ฟังเพลง สำหรับคนที่ชอบแบบ in-ear คือมีซิลิโคน เสียบหูนะครับ ก็เสียงข้างนอกก็จะจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นะครับ ก็สองร้อยกว่าบาทบ้างก็มีนะครับ บางที่ก็ขายห้าร้อยบ้างนะครับ ถูกสุดก็สองร้อยกว่าบาทนะครับ ลองหาซื้อกันดูนะครับ อย่าลืมดูคอมเมนต์ด้วยนะครับ ใช้ดีใช้เป็นยังไง ร้านค้า บริการดีหรือเปล่านะครับ ก็ หาเลือกกันดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Keng and teenoi ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ